วันนี้เป็นวันที่ 3 มิถุนายน พุทธศักราช 2565 มี เรื่องที่จะเล่าให้ญาติโยมฟังพอได้ ประดับความรู้เล็กๆน้อยๆคือว่ามี โยมเขามาทำบุญที่วัดทับหลวงไม่ต้องรู้หรอกว่าใคร ชื่ออะไรบ้านอยู่ไหนอะไร แต่ว่าเขามาเจอ คำพูดของ พระหรือว่านักบวชในวัดเนี่ย จะเรียกอะไรดีเรียกพระก็ยังไม่ถูกเรียกนักบวชก็ใช่ผมไม่รู้เรียก ให้รู้ว่าเป็น ผู้ภาษาชาวบ้านก็คือพระในวัดนี่แหละ เจอพูดไม่ได้ดังใจท่านแหละครับก็เรียกว่าพูดแล้วระคาย หูท่าน การกระทำ อะไรที่พูดง่ายๆว่าท่านไม่ถูกใจอ่ะ เขาไม่ถูกใจโยมโยมไม่ถูกใจพระแล้วกัน ท่านก็เลย มีส่ง ข้อความ มาถึงอาตมา บอกว่า ต่อไปนี้จะย้ายวัดทำบุญแล้ว พูดคงพูดด้วยความน้อยใจอ่ะว่า มาทำบุญกับวัดทับหลวงได้รับการปฏิบัติไม่เสมอภาคกัน คนนู้นปฏิบัติอย่างนี้คนนี้ปฏิบัติอย่างนั้น คือการปฏิบัติไม่เสมอกันนั่นเองท่านคิดว่าอย่างนั้นนะนี่เป็นความเห็นของท่านนะครับ ต่อไปเลิก มาวัดทับหลวงแล้วย้ายที่ทำบุญไปทำวัดอื่น ดีกว่า อาตมาก็เลยนึกถึง นิทานอยู่เรื่องหนึ่งก็เลยจะแบ่งปันเล่าให้คุณโยมฟัง ว่า ครูบาอาจารย์นั้นเคยเล่าให้ฟังว่า มันมี กระดาษขาวอยู่แผ่นหนึ่ง แล้วก็มี จุด ดำๆ อยู่กลางกระดาษ สีขาวแผ่นนั้น อาจารย์คนที่ อาจจะต้องการบอก ลูกศิษย์ก็เลยถามลูกศิษย์ว่า เธอเห็นอะไรในกระดาษแผ่นนี้บ้าง โยมคิดว่าโยมเห็นอะไรในกระดาษแผ่นนั้น กระดาษสีขาวแล้วก็มีจุดดำๆ1 จุด 2 จุด 3 จุดก็แล้วแต่ ลูกศิษย์ส่วนใหญ่เขาบอกว่า เห็นจุดดำๆบนกระดาษสีขาวครับ อาจารย์ เราเห็นอย่างนั้นกันไหม ทุกคนก็เห็นอย่างนั้นแหละครับเพราะว่า มันมีกระดาษ สีขาวอยู่หนึ่งแผ่นแล้วก็มีจุดดำๆอยู่ ก็ตอบตรงกันส่วนใหญ่ก็อย่าคิดอย่างนั้นอาตมาก็คิดอย่างนั้นแล้วครับก็จะเห็นอะไรก็มีจุดดำๆก็เห็นจุดดำๆเล็กๆหรือว่าจุดใหญ่ๆอยู่ดวงหนึ่ง ก็พูดง่ายว่าเราไปสังเกตเห็นแต่จุดดำๆอาจารย์ก็เลยถามต่อไปว่าอ้าว เธอเห็นแต่จุดดำๆเธอไม่เห็น กระดาษขาวๆซึ่งมีจำนวนเยอะเหรอ เธอเห็นแค่จุดดำๆจุดเล็กๆจุดหนึ่งเท่านั้นหรือ ใช่ไหมคุณโยม นิทานก็จบ นิทานจบแต่เรายังไม่จบ <laughs> เรายังไม่จบก็คือว่า อาจารย์ท่านพยายามจะสื่อให้เห็นว่า บางทีไม่ว่าอย่าว่าแต่วัดเลยหน่วยงานอื่นหรือว่าสำนักงานอื่นหน่วยราชการหรือว่าที่ไหนก็ตาม แม้แต่บ้านคนก็ตาม มันย่อมมี อะไรก็แล้วแต่ทำให้เราไม่ ได้ดังใจไม่ถูกใจ แม้แต่ข่าวต่างๆก็แล้วแต่ ข่าวโทรทัศน์ข่าวใน YouTube ใน Facebook อะไรเนี่ย มันก็มีทั้งข่าวดีและข่าวไม่ดี ส่วนใหญ่ข่าวดีๆมันก็จะ ไม่เป็นที่จุดสนใจละแต่ว่าข่าวร้ายๆเนี่ยมันเหมือนเป็นจุดสนใจ ก็เช่นกันแหละครับวัดนี้ ก็มี ลูกเต้าเหล่าหลานเป็นลูกของชาวบ้านมาบวช จะให้ทุกคน ดีเสมอกันหมดก็ไม่ได้ หรือว่าจะให้ทุกคน ไม่ดีทั้งหมดก็ไม่ได้ คือมันมีหลากหลาย เรียกว่าเป็น วัดก็คือสถานที่ของลูกชาวบ้านมาบวช แล้วก็อย่าไป ตั้งความหวังว่า พอมาบวชห่มพระเหลืองแล้ว ทุกคนจะเป็นพระอรหันต์ในทันที แต่ว่าทุกคนที่มาบวชเนี่ย เพื่อจะ มีโอกาสที่จะฝึกตนเองฝึกฝนตนเอง ให้ดีขนาดไหน นั่นก็อยู่ที่ความสามารถของท่าน ท่านมีความผิด ความบกพร่องบ้าง ท่านมีความที่ทำอะไรไม่ถูกใจเราบ้างนั่นก็เป็นเรื่องส่วนตัวของท่าน ทำไมเราไม่หันมามองจิตใจเราล่ะเมื่อเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเราทำไมไม่มามองจิตใจว่าจิตใจเราเกิดอะไรขึ้น เกิดความพอใจไม่พอใจเกิดความทุกข์ เกิดความทุกข์เกิดจากอะไรเกิดความไม่ได้ดังใจหรือว่า เป็นเพราะเราคิดหรือว่าเป็นเพราะเราปรุงแต่งหรือว่าท่านอาจจะเป็น นิสัยสันดานท่านอาจจะเป็น คนอย่างนั้นที่ติดมาหลายภพหลายชาติแล้วก็ได้ เรียกว่าเราไปมองจุดเล็กๆข้อผิดพลาดเล็กๆน้อยๆแล้วก็บอกว่าจะไม่ทำบุญวัดนี้ แล้วพระที่ ท่าน ฝึกปฏิบัติเป็นพระโยคาวจรหรือว่าผู้ ฝึกผู้ปฏิบัติ หรือว่าเป็นพระที่บุคลิกนิสัยที่ดีงาม ท่านจะทำอย่างไรท่านไม่คิดจะทำบุญกับพระที่ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ที่อาจจะมีอยู่บ้างหรือไร ท่านไปมองแค่จุดเล็กๆใน กระดาษแผ่นสีขาวสีขาวมีตั้งแผ่นเบลเลอร์แผ่นใหญ่มากแต่ว่าเราไปมองแค่ รอยจุดดำๆแค่จุดเล็กๆเพียงจุดเดียว ก็ขอฝากญาติโยมไว้นะ เพราะว่าพระเนี่ยบวชมาก็เพื่อมาฝึกตน แล้วก็ บวชมาไม่ใช่ว่าทุกคนจะ สำเร็จมรรคผล ไปทุกคน อาจจะเป็นผู้พ่ายแพ้ ถึงกับปาราชิกสึกไป ก็ได้หรือว่าอาจจะเป็นผู้พ่ายแพ้สึกสิกขาลาเพศออกไป นั่นก็เป็น เรื่องส่วนตัวของท่านครับ มันไม่ได้เกี่ยวกับศาสนาหรือว่าไม่เกี่ยวกับคำสอนไม่เกี่ยวกับวัดไม่เกี่ยวกับ พุทธศาสนาทั้งสิ้น ผู้ที่ยังปฏิบัติไม่ได้ดีนั่นก็เป็นเรื่องของท่านเป็น เวรเป็นกรรมหรือว่าเป็น ที่ว่าบารมีบุญญาบารมีท่านอาจจะยังไม่ถึงที่จะสำเร็จมรรคผลในชาตินี้ แต่ว่าเราอย่าไปตั้งความหวังว่า พระบวชมาแล้วจะดีเสมอกันเป็นพระภิกษุ เป็นพระอริยะในทันทีนะครับ ต้องใช้เวลาฝึกน้อยครับ น้อยคนที่จะบวชแค่ไม่กี่วันแล้วก็ดีไปจนถึงวันตาย นั่นเป็นเรื่องเฉพาะบุคคลครับไม่ใช่เรื่องของเราด้วย แล้วก็ ยิ่งสังคมตอนนี้มีการ เขาเรียกว่าจะเรียกว่า ตั้งตนเป็นผู้รู้หรือเปล่าก็ไม่รู้พยากรณ์พระองค์นั้นพยากรณ์พระองค์นี้ ต้องอย่างนี้อย่างนั้น ลักษณะอย่างนั้นเป็นพระอรหันต์ลักษณะอย่างนี้เป็นพระอรหันต์ท่านรู้จิตใจคนอื่นเหรอครับ ถ้าท่านรู้จิตใจคนอื่นรู้ในความเป็นพระอรหันต์คนอื่นอย่างน้อยๆท่านก็ต้องเป็นพระอรหันต์นะครับ แต่ว่าผู้ที่พยากรณ์คนอื่นได้จาก ที่อาตมารู้มาก็คือมีพระพุทธเจ้าเท่านั้นแหละครับที่จะพยากรณ์คนอื่นว่าใครเป็นพระอรหันต์หรือว่าไม่เป็น แต่ว่าประชาชนปัจจุบันเนี้ย ชอบ เป็นพระอรหันต์ชอบยก พระรูปนู้นท่านองค์นี้พระรูปนี้รูปนั้นเป็นพระอรหันต์ก็ขอฝากไว้นะครับ คิดดูให้ดีนะครับ พิจารณาให้ดีว่าพระอรหันต์มีลักษณะอย่างนั้นจริงหรือเปล่า พุทธศาสนา บอกไว้เลยครับว่า พระอรหันต์เป็นอย่างที่ท่านคิดแค่เขาทำถูกใจท่าน ทำอะไร แล้วท่านเห็นว่าถูกต้องนั่นท่านก็ไปพยากรณ์เขาแล้วว่าเขาเป็นพระอรหันต์ แต่ว่าจิตใจลึกๆของท่าน ท่านสามารถยั่งรู้แล้วครับ บางทีดูรูปลักษณ์ภายนอกดูกิริยาอาการข้างนอกเนี่ย ท่านก็เห็นว่าพระองค์นู้นองค์นี้ดี เห็นจะเป็นการยืนเดินนั่งนอนขบฉันโอเรียบร้อยอะไรโอ้แล้วองค์นี้เป็นพระอรหันต์ ท่านไปพยากรณ์หรือว่าพระองค์นี้พรรษามากแล้วแก่แล้วก็ไปพยากรณ์เขาว่าเป็นพระอรหันต์ มันเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงนะครับ เป็นพระอรหันต์แบบลูกศิษย์จัดตั้งนี้ อาตมาก็อยากจะ ขอให้ เก็บไปคิดพิจารณาต่อนะครับ สำหรับวันนี้ก็เห็นควรกับเวลา ขอเจริญพรฝากไว้เป็นข้อคิดเล็กๆน้อยๆสักเพียงเท่านี้ เจริญพร